สวัสดีค่ะปลายข้าวค่ะจาก PKAP.Kids นะคะ
สวัสดีครับ เอพีครับ
วันนี้นะคะเราก็มา
อยู่ที่แปดริ้ว
ก็เป็นจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ซึ่งเราก็จะมาเดินเล่นกันนี่ก็คือที่บ้านของคุณตาของปลายข้าวนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาพามามาเดินเล่น และเราก็จะชมสวนดอกไม้ต่างๆนานานะคะ และนี่ก็คือต้นกล้วยค่ะ นี่นะคะต้นกล้วย
เมื่อวานเราไม่ได้ถ่ายกัน
อุ้ย
อะไร
จิ้งเหลน เอ้ยจิ้งหรีด
ไหนอะ
นี่
อยู่หลังต้นไม้
เออ นี่นะคะเราเดินไปเรื่อยๆเลย
เดินไปดูธรรมชาติ
นี่ก็จะเป็นต้นเขาเรียกว่าอะไร ที่มันแบบเป็นดอกสีชมพูแบบเนี้ย
โอ้
ไม่รู้เหมือนกัน ท่านจะมองเห็นเปล่า
ดอกชบาเปล่า
ไม่ใช่อ่ะมันแบบแค่นั้น
นี่มานี่
เนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยเนี่ย
ปลาข้าว
เนี่ยดังนี้ค่ะ นี่ก็เป็นดอกไม้อะไรก็ไม่รู้นะคะ นี่
นี่ดอกไม้ชนิด มีมีต้นพริกด้วย มีต้นพริกด้วยทุกคน ทุกคนมีต้นพริกด้วย
ใช่แล้ว
มีหมาด้วยมีหมาแต่ว่าหมาหาย ทุกคนมีหมาด้วยแต่ว่าหมา
นี่มีมะพร้าวด้วยนะคะหนึ่งตรงนั้น
นะ อยู่ไหน อ๋อ หมานี่คือหมานะ
ไม่นะไม่รู้จัก โอ้ย โอเคค่ะ วันนี้เราก็เดินมาชมสวน เราก็จะ
พาไปพาไปดูบ้านหน่อย ดูบ้านดูบ้าน
นี่บ้านลก แล้วก็จะสอนคำว่าบ้านนะคะช่วงภาษาศัพท์ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่บ้านของเรานะคะและบ้านของเรา <coughs> ภาษาอังกฤษก็สะกดว่า H O U S E House นะคะ แปลว่า
หรือ
บ้านค่ะ
หรือว่า H O M E ก็ได้
<coughs>
Home ก็บ้านเหมือนกัน
ใช่ค่ะ และตอนนี้นะคะ
มี
House นะคะ ก็สะกดเหมือนเดิมเลยนะคะ อย่างที่ปลาข้าวบอกไป แล้วไหนเดี๋ยวปลาข้าวจะมาทบทวนนะคะ ว่ามันสะกดยังไงบ้าง House นะคะ ออกเสียงให้ถูกนะคะ House H O U S E House นะคะ แปลว่าบ้าน ส่วน Home H O M E Home บ้านนะคะ
ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเสียงที่ปลาเข้าเป็นอะไร
เสียงพี่ปลาข้าวไม่สบายนะคะ โอเค
แล้วสอนรถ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 
เดี๋ยวเรา
รถ
นี่ก็จะเป็นรถนะคะ สอนว่า <coughs> โอ้ยหมามา เอ้ยหมามา เอพีเนี่ยก็โดนหมากัดที่ไม่ช่วยนะ
มาเดี๋ยวเขาไปไล่เดี๋ยวเขาไปไล่ เอ้า
คือ หมามันเป็นภาระมาก นี่นะคะ ก็คือรถของเรา นี่เราจะไม่บอกป้ายทะเบียนนะคะนี่คือรถของเรา แล้ว รถของเราเนี่ย สะกดว่า car นะคะ ออกเสียงให้ถูกนะคะ car car แล้วก็ สะกดว่า C A R car รถยนต์นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืม subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ PKAP.Kids ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย